ก็มั่นใจ และฉันรู้
เธอสวย ทุกนาทีที่เธอสัมผัส
นั่งลงน้ำ
และเธอที่เธอคือคนพิเศษของฉัน
เมาเมาเมา เมาเมา
เน่ หัวโขกกีตาร์ป๊อก
คิ้วแตกไอ้ยุ่งเลย
โอ้ยไหวไหมเนี่ย เมาอีก คิดสภาพนะมันร้องเพลงเร็วคนเดียวอะ
ใหญ่
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
อันนี้เล่นใหญ่เล่นใหญ่
ร้องคนเดียวเพลง
เล่นใหญ่มาก
ปากรักแร้เหม็น
เพลงฉันจะเทียมผิดด้วยไงฉัน
เพลงอะไร
โอ้หมอมากเลย
อยากได้เพลงอะไรพูดมาเลย
อีนี่กินอะไรมาก่อนขึ้นเวที
ตรง
ไม่เอาไม่เอา
เออยังไม่พออีกเลย
เปลี่ยนเถอะ
แกอยู่เค
พอพอ
ซูเปอร์แมน
ไม่เอาไม่เอาโอ้เบื่อ
ไม่
เบื่อไอ้บอลเนี่ย
ไม่เอาอังกฤษดิ
เอาว่า Party Rock
เอาเพลงเมื่อคืนอ่ะพี่ที่พี่เล่นกับพี่
Party Rock Anthem เหรอ
เอาติง
ใช่เหรอ
ไม่เอาเพลงอังกฤษ
เพลงอะไรอ่ะที่พี่ร้องอ่ะที่พี่แชมป์เปิดเนื้อให้
อ๋อ Rockstar ร้องไม่ได้
โอ้โหชอบ
ไม่ได้ยังร้องไม่ได้เลย
เอาที่เห็นทุกคนร้องได้
เพลงไทย
จักรจันทร์เสนอมา
เนี่ยอยากฟังนี่เพลงร้องเพลงสากลอ่ะ
ของขวัญของขวัญ
ของขวัญมาเจ้าจันร้อง
เอ้ยผู้หญิงได้
จันเอาเลย
เออเพลงเพี้ยน
อย่าทำจมูกบานลูก เอออย่างนั้นแหละ
ยังไม่ขึ้นไม่ถูกนึกว่าอุโมงค์เอ็มอาร์ทีโห
มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะ
เล่นใหญ่อะน้อง
ไม่กลัว มี
ขอบคุณครับ
เธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจาก
ทำไมครับ
นี้ โอ้โห เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้
เวลาเราทำโจทย์แล้วทำตัว
ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้
โอ้โห มากกว่านั้น มีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอรักตลอดไป โอ้ แค่เธอกับฉัน
เอลรู้จักเพลง Endless Love ป่ะ ร้องเป็นป่ะ
ตัดตรงนี้ออกใช่ไหม ใช่ไหม
พี่ร้องเป็นเหรอ My love
ลื
The only you in my life
ขึ้นมาเพื่อพบความ
The only thing that right
วิ่งเพลงคู่ไงวิ่งเพลงคู่
Oh
Now
แต่ตอนนี้
I want to share
Oh my
มันต้องมี week battle อ่ะ
รู้จักเหรอ
ดูปากเขา
No one
else will do.
ทำตรงนี้นะ
อะไรเพลงอังกฤษนี่เป็นเพลงอะไร
เหมือน
เราดู
บ้าน
เกลีย
ต้องดูกระจก
เหมือนเจ๊ผมแบบเหมือนผมดูแต่ง
endless
น่ารักอ่ะ
อาทิตย์หน้าเลยเดี๋ยวบอกพี่กุ้งให้อาทิตย์เนี้ย
มันจะมี week เพลงคู่เหรอ
น่าจะมีนะปกติ
มันจะมี week battle ด้วย
มาเปลี่ยนเปลี่ยน
เราว่ามัน
พี่จะเจอพี่ภูมิแน่
มาดิไอออนพี่ภูมิ
แล้วคิวจะ
พี่ภูมิ
น่าเจอพี่
ถ้ามี week battle แล้วเราเจอกันอะ
มันต้องเป็นคู่อ่ะ
ถ้าเป็น
ชายหญิง
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษพี่แพ้ผมอยู่แล้วแหละ
หรือไม่ก็
น่าจะหญิงหญิงชายชายนะ แต่มันต้องเป็นแบบต้องเป็น week ที่มีคนคู่คู่อะ week เล็กคู่
พี่จะไปข้างเดียวไปกัน
พี่จะเข้าห้องน้ำที่เจ็ด
อ๋อเข้าใจเข้าใจโอเค
มันก็เป็นความรัก
เมื่อกี้ปอนบอกแล้วด้วยแหละนะเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
รักที่ทำให้ตัวฉันยังอยู่ตรง
ไม่บอก
นี้
ปอนบอกอยากรู้อยากรู้น้ำอยากรู้ปอนไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ทำได้ครั้งเดียว
ไม่ยอมเสียที
ปอนพูดมาพูดมา
แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส
พูดมา
แม้ว่าฉันแต่ว่าความรักก็ยังขอให้ฉันทำ
มันอุ่นไว้เหรอ ใช่เหรอ
พี่ไหมเนี่ย บอกว่าเลย ก็ไม่ใช่เลยคำแรกว่ะ พี่เสีย
คนที่คิดถึงร้องได้ป่ะเนี่ยแม่งบอกว่าวันแม่ไม่อยากร้องเพลงคนที่คิดถึงของไม่เป็น
เออใช่ week นี้ week วันแม่ไม่เหรอ
ไม่ใช่
week หน้า
ไอ้ไอ้น้อง
ไม่ไม่อยากร้องเพลงคนที่คิดถึง
วันนี้วันที่สอง
เป็นชนะที่ได้เคยฟังป่ะ
เจ็ดแปดเก้า
ถ้าอ้อยเลือกไม่เอาเพลงที่คนที่คิดถึง
ใครคืออ้อย
ถ้าเขาให้เลือก
ถ้าอ้อย
แม่พี่เองน้อง
ถ้าอ้อยให้เลือก
ที่คิดถึงคนที่คิดถึงอยู่
ไม่ใช่
ทุกครั้งที่มองดาวไม่ผมไม่เล่น
คนที่คิดถึง
เราไม่ต้องจับเอง
คุณเล่นเอง
ของใครอะคะเบน
ร้องไม่ได้นะร้องไห้นะ
ร้องไห้เหมือนกัน
เยอะ สวัสดีครับผมชื่อแม็กจอน
เฮ้ย
ลอยหายอะ
นายกินไข่ลวกกัน เราสี่ฟองนะ
จริงจังนะเนี่ย ลอยจริงจังนะเนี่ย
One two three let's go
รู้ไหม
ไม่รู้
ตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ฉันจะคิดถึงใครก่อน และรู้ไหม ไม่ว่าชีวิตฉันจะอยู่จุดไหน
จาน
ไม่ว่า
ดนตรีคืออะไรลูก
ฉันจะคิดถึงใครก่อน เธอคนเดียวเธอเธอเธอคนเดียวเธอ
ใครมันเด้งเลยดึงดังดึงดัง
อ้าว
เธอเธอเธอร้องไงนะแม็ก
ที่ฉันจะ
เฮ้ยนี่อ่ะ
ถ้าร้องต่างๆที่ฉันจะรัก ที่ฉันคิดถึง
เกียวเกียว
และเธอ เธอจะคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรา
ใครพี่พี่เหรอ
ห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน
ปากผ้าหน้าปอน
บ้างไหม คนไกลยัง
ไม่ได้คิดถึงคิดถึงแม่เลยเนี่ยไม่พูดแล้วอ่ะ
เห็นแม่แค่ตอนร้องเพลงตอนประกาศผลนะ
เวหนึ่งสอง
เห็นแม่
พี่
ปอน
ร้องไงต่อ
อาจจะเหงาบ้าง
ไม่ใช่
มาแม็กร้อง
ไอ้แม็ก
โฟนฟัง เปลี่ยนไปวัน
ถึงที่ไร
แววตา ของเธอยังคง ถึงในใจไม่ลืม
น้ำอย่าร้องนะขอร้องถ้าร้องปุ๊บ
อย่าให้เก่าลงใช่ไหม การเวลาหมุนไปเปลี่ยนใจเธอเป็นอีก
เห็นแม่ไหมเมื่อวาน ฝั่งไหนฝั่งนี้ใช่ไหม เหมือนกันเหมือนกัน
เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล เมื่อเวลาพาเราไม่ไกลกันรู้ บ้างไหม
อะไรที่หูเดียว
ปอน
เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไร น้ำตามันยังไหล ออกมา
จันไม่ต้องไม่ต้องจันนี่เป็นมือกลองไม่ได้
ใจคนรักเป็นพันในวันต้องไกล แต่ฉันยังคงมีแต่เธออยู่ในหัวใจเสมอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวหาเป็ดก่อน
ไม่ออกทำเป็ดไม่ออกทำเป็ด ทำเป็ดไม่ออก
ไม่ได้เป่านานด้วย
นี่ไหม
ไม่เอาละ แม็กนั่นคุย
เขามอง น้ำตามันยังไหล
เฮ้ยเมื่อก่อนไล่สเกลได้เลยนะผม
เคยเห็นเคยเห็นชาวป่าชาวเผ่าอะ
ไม่เอาไม่เอาอย่าไปยุ่งเขาอย่าไปยุ่ง
เฮ้ยเจ๋งเฮ้ยเหมือนเสียงชนเผ่าอูกันดาไม่ใช่
ไม่เคยเรียนภาษาไทยป่ะมันจะมีเรื่องหนึ่งที่แบบเขาเป่าอย่างเงี้ยเป่าเป่าเรียกนกอ่ะ